สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมุนไพรไทบ้านนะคะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึงสรรพคุณของหญ้ายางนะคะ หรือต้นลูกเขยตายแม่ยายทำศพค่ะ สรรพคุณของหญ้ายางนะคะ ยอดอ่อนใช้รับประทานสดประมาณ 3 ใบ มีฤทธิ์เป็นยาถ่าย ยาระบาย ช่วยแก้อาการท้องผูกค่ะ ส่วนรากของหญ้ายางนะคะ ช่วยกระทุ้งพิษ ช่วยแก้พิษฝีภายใน ส่วนอีกข้อมูลระบุว่าใช้เปลือกลำต้นในการรักษาฝีภายนอกและฝีภายในได้ค่ะ ส่วนของเปลือกต้นนะคะ ช่วยรักษาพิษนคราช ช่วยขับน้ำนมของสตรีด้วยค่ะ ประโยชน์ของหญ้ายางนะคะ เนื่องจากมีสีสันที่โดดเด่นค่ะ จึงใช้ปลูกเป็นไม้ประดับริมทางให้เป็นทิวแถวค่ะ ยอดอ่อนนำไปต้มเป็นผักจิ้มกับน้ำพริกรับประทานได้ค่ะ ข้อควรระวังของต้นหญ้ายางนะคะ ต้นหญ้ายางจะมียางสีขาวขุ่นอยู่ทั้งลำต้นค่ะ หากสัมผัสผิวหนัง พิษของยางจะทำให้ผิวหนังอักเสบได้ค่ะ และบริเวณก้านใบจะมีขนที่ทำให้เกิดอาการคัน จึงไม่ควรสัมผัสโดยตรงค่ะ ถ้าชอบคลิปเกี่ยวกับความรู้สรรพคุณของสมุนไพรนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กดแชร์ช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ